ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขปู่เสือนะคะโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมานี่เขาโค้งสุดท้ายนะคะ ปูเขาตรงๆนะคะ ปูซื้อสลากกินแบ่งไว้46นะคะ46 10ใบนะคะชุดละ5ใบนะคะ มันไปออก246บนนะคะถ้าเกิด46ออกล่างจะได้เต็มๆนะคะออก46บนนะคะสำหรับเลขซ้ายคอมเมนต์กับเขา64นะคะ สำหรับเลขพิเศษนะ61ออก91นะคะ สรุปว่าของปู่เสือมาตรงๆคือ46บนนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ปู่เสือให้มาแล้วนะคะเน้น2โตเน้นคู่เดียวนะเน้นหนักๆนะคะเลขตรงกันกับเลขธูปนะคะเลขสูตรกับเลขธูปตรงกันก็เลยเน้นหนักแค่ชุดเดียวนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่เสือ งวดวันที่16กรกฎาคม2568นะคะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
อ่า สาธุจะได้
ปู่ได้รางวัลที่หนึ่งบ่ค่ะปู่ก็ซื้อเลข46ตั้ง
เรียกว่าผิดทั้งหน้าตัวเดียว
เป็น โอ้ ใกล้แล้วค่ะปู่
ของเขามัน 949แม่นบ่
ค่ะ
ของปูมัน943 94แล้วก็3มันว่าผิดเลข3
ค่ะโอ้เสียดายเนาะ เดี๋ยวปู่ได้เอกชนอยู่บ่ค่ะ
ได้ นอกกันนี่อยู่
ได้ คิดว่าปู่ต้องได้เอกชน
<coughs> ได้นอกระบบหลายเติบพี่หรอก
ค่ะค่ะยินดีด้วยค่ะ
ในระบบที่บ่ได้เอาไว้หลายโพด
<laughs>
มันขึ้นบนเนาะ
ค่ะมันขึ้นบนปู่ซื้อ46ตั้ง10ใบสลากกินแบ่ง
นี่สุดหาใบทำไม
มีแต่สุดละ5ใบคันแม่น
โตกลับก็เอาไว้ซ้ำกันเลย
<laughs> คันแม่นถึงรางวัลที่หนึ่งนี่ได้หลายมันบ่ค่ะปู่เป็นเลขชุด
โอ้ยยังว่าขาดตัวเดียวยังว่าเสียดายอยู่เอาว่าใส่กระจกไว้สองเทื่อเลยได้ขาด วันที่หนึ่ง สองเทื่อเลยได้
ค่ะ
ทุกก้อนกับพิษของเขาเลยสองของเลขหาแล้วก็รางวัลที่หนึ่งคือกันนี่
ค่ะ
โอ้ว่ะหวังว่าท่าน หอดมือมันบ่ว่ะ
ค่ะ ทุกวันนี้ฝันดีบ่ค่ะปู่
วัดก็จำบ่ได้หรอก
ค่ะ
แต่มือวันศีลเมื่อวานฉลองพระใหม่
ค่ะ
จุดธูปมันเข้ากับเลขเด่นสีเฮ็ดไว้พอดีเลยไหม
ค่ะ
อย่างไรมันจะมาตรงแห้งแท้ผู้เดียวเด่นๆเลยนะ แต่มาโทรไปแต่ นั่นนี่ลุงเฮงเอาไปแต่มือที่เพียร
โทรหมู่บ้าน ค่ะ
นี่ชุดเต็มมันหกคู่เลยหก ชุดเต็มมันนี่เลขสามตัวมีหกหางหมดเลย
ค่ะ
สิคัดให้เอาจัก ให้ลุงเฮงให้เข้าเบิ้งแล้วล่ะชุดเต็มโยมมันเอาชุดเต็มไปดอกเอาชุดเน้นมันเลย
ค่ะบนมันปะค่ะปู
บนล่างนั่นแหละไปพร้อมกันโลดทุนนี่
บนล่าง
ล่างไปพร้อมกันเลย ที่หายไปได้ สามตัว สามหางเด้อ
ค่ะ
928
928ค่ะ
908
908ค่ะ
927ให้สามหางเท่านั้นแหละ
927ค่ะ
นี่เอาเลขทูบน้ำมันหางมันมาตรงกันครับ เลขทูบจะเขียนหลังกันได้หรอกเนาะ
ค่ะแล้วเลขสองตัวตัดอยู่ในนี่บ่ค่ะปู
สองตัวเอา28 27แล้วก็08
28 27 08ปูเน้นชุดใดค่ะ
เน้นหนักอีหลีกับคู่เดียวเลยล่ะ28
28เลขสามตัวกับ928มันบ่ค่ะ เน้นหนักเลยมันบ่ค่ะปู
มันเน้นหนักเลยล่ะ คงสุดท้ายมันก็อยู่กันเน้นให้ตัวเดียวนี่นะ เลขจับล่างไว้มันจับล่างเลยแต่เลขสูตรเดียวกันจะจับล่างให้น้ำในสูตรนี่
จับล่าง
ล่างมันสามหางเลย
จับล่าง
หาสี่ สี่หาไหม
45
85
85
05แค่นั้นแหละสามหาง
05
เน้นไปแปดเน้นไปสองคู่เลยพอกัน เน้นสี่หาก็85เลย
45 85
เอาเลขถูกไปน้ำในโยมสุดถูกฉลองพาไม้เมื่อวานเลย
เลขทูป
มันเลขถูกจุดไปแล้วก็สวดฉลองมันมา สวดฉลองครูบาแล้วว่ามันบวชมาสามองค์เนาะ ถ้าบงถูกมันได้382มันเข้ากับตัวเด่นเลยไหม
382ค่ะ ตรงกันกับ
ตัด 82 ไว้เลย
ตรงกัน
82 กับ83เนี่ยสองหางก็ ตัดได้บัดตัดก็ปล่อยไว้จังซั่น
82 83
แล้วแต่โยมสิตัดบ่ตัดก็แล้ว
32
แต่ส่วนตัวนี่มักแห้งคือ หางเดียวนั่นแหละที่โยมบอกไปนะ บนล่างนะ82อ่ะ28เนี่ย มักอยู่หางเดียวแหละนอกนั้นผู้ใดมักเอาไป
ค่ะสรุปว่า
เลขสามตัวมัน
ค่ะ
อัน907มันก็มีเด้อเอา07ไว้ในเอาทหารมัน
907
927 9ก็ต้องเอาเลขสามตัวมัน927มันมีแล้วเอาแต่07หาง907มันมีคู่หนึ่งอีก
สรุปว่าให้นนทิยาลง แนวทางของปู่เสืองวดวันที่16กรกฎาคม 2568
เลขสามตัวเด้อต้องโยมเห็นแต่มาบ่ให้หมดมันบ่เข้าสามตัวซ่องหลวงพ่อ ซ่องลุงเฮงแต่มาให้ไปครบ มันเข้าสามตัวชุดหนึ่งตัว
ค่ะ ค่ะ
เข้ากลับเข้าชุด462เข้าเลยครับ
อ๋อปู่ให้งวดนี้ปู่ให้928 908 927เน้น928เลข2ตัว28 27 08 07เน้นที่28เน้นหนักๆคือ28เลขจับล่างจะมี45 85 05เน้น45กับ85เลขทูบจะเป็น382ตัดให้82 83 32ตรงกันบ่ค่ะปู่
ตรงกันเป๊ะเลย
ค่ะกราบขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC สวัสดีแนวทางของปู่นะคะกราบนมัสการค่ะ
สาธุ สาธุสาธุ รวย
ค่ะพอไปลอง FC สิได้ยินนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่เสือนะคะเพิ่นก็ให้ทั้งเลขสูตรทั้งเลขธูปนะคะเลขธูปกับเลขสูตรจะตรงกันอยู่ที่8228นะคะพิจารณาเบิ่งนะคะนนทิยากับทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะเพิ่นเน้นหนักๆคือ2882นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC สวัสดีแนวทางของปู่เสือนะคะ